บ่ฟังเด้
จะดังเอาทำยังไงก็ไม่อยู่
เออยังได้กระดัง
ได้มีเด็ดเด็ดจังใดกับบอก
ดังอย่างเดียว
FC เพิ่นบอก
แต่มันนอนอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแม่นบ่ค่ะ
บอกคุณบอกคุณ
แม่นค่ะ นอนแต่เมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นก็มาเข้าฝันเพิ่นบอกว่า มีผู้หญิงสองคนนั่นล่ะผู้หญิงจะอวบขาวแน่เป็นผู้เฝ้าอยู่นี่เนาะ ผู้เฝ้าสมบัติอยู่นี่
อืม
อืม
บัดที่นี่ก็สิ
เฝ้าสมบัติเลยแมันบ่ครับ
คนชิงลูกเลยเพิ่นเว้าซ้ำนี่
เอายับอีกละยับไป
มีเพิ่นถูกต้องคำสาปอยู่ มันต้องมีพิธีธรรมของพระอาจารย์เพิ่นมันจะค่อยจะสำเร็จ ค่อยจะผ่านจากตัวนี้ค่อยจะ มนต์คำสาปถึงจะลุล่วงไปด้วยดีค่อยจะเปิดขึ้นได้
อืม
มาที่นี่ผู้ที่เฝ้าอยู่หันเพิ่นก็เลยเอาทองคำให้นาคี ใส่มือให้นี่ล่ะ ใส่ให้จังว่ามัน จักก่อน เพิ่นว่า ได้อันดับหนึ่งแล้วล่ะว่าซั่นสิได้ อันดับหนึ่งแล้วเพิ่นเอาทองคำใส่ให้ ว่ามัน7ก้อนหรือ8ก้อนนี่ล่ะ
อืมเพิ่นเอาทองคำมาใส่ในมือให้
แม่นทองคำว่าเจ้าอันใดที่หนึ่งแล้วเด้อว่าซั่นเจ้าสิผ่านเจ้าสิได้อันดับหนึ่งถ้าเจ้าได้มันเป็นสีเดียวกัน อยู่ในมือนี่ ก็แสดงว่าเจ้าได้แล้วเจ้าผ่านแล้วเจ้าได้สมบัติแล้วว่าซั่น
ค่ะ
ก็ได้มาแต่ว่าคนอื่นเขาได้หันมันจะเป็นสีเขียวสีแดงกับสีเหลือง บ่แม่นสีเดียวกัน
อืมเพิ่นจะให้คนละสี
แม่นค่ะแต่ของนาคีนั่นผู้ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นี่เพิ่นให้มันเป็นสีทอง
ค่ะ
เป็นทองคำแท่งค่ะ ทองคำแท่ง
อืม
ใส่มือให้แล้วล่ะ
ประมาณ7หรือว่า8ก้อนแม่นบ่ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นยึงย่างอยู่อันหนึ่งนั่นล่ะ เพิ่นว่าให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
หนึ่งก็น่าจะมาอยู่
ค่ะ
ให้เป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งหนึ่งนี่
ต้องมีหนึ่งนี่อยู่แล้วเนาะ
ต้องมีหนึ่ง
หนึ่งต้องยืน
คิดว่าจั่งซั้นล่ะค่ะน่าจะมา
เป็นผู้หญิงร่างท้วมๆติ
ผู้หญิง ผมก็สิตกประมาณนี้แหละ อวบขาวแล้วก็จะมีผู้หญิงคนผอมผู้หนึ่ง
มาสองยิ่งแมันบ่ครับ
ที่ มาสองผู้หญิงค่ะ
มันบ่แม่นยาสมอนกับยาม่อน
งามแม่ย่าอมรนี่สิ
ผู้งามเลยแหม
มีอยู่สองคนตอนนี้เนาะเพิ่นงาม
ผู้งาม ก็มีสองคนสองยาเท่านี้เนาะ
ผู้งามเพิ่นก็เลยบอกว่า
ย่าอมร
เจ้าได้โอ๊ยขนคิงลุก
ข้อยก็ลุกคือกันเดะ
แน่เพิ่นลูกก็อยากลูกน้ำเพิ่นเนาะ
เพิ่น สงสัยเพิ่นจะมาซื้อบอกละมั้งจั่งใดก็บ่รู้
จ้า
แต่ว่ามาช่วงก่อนก็บ่เคยฝันแบบนี้ดอกแต่ว่ามาเมื่อคืนนี้เพิ่นสงสัยจะเปิดแล้วล่ะแต่ของอาจารย์ยังติดขัดอยู่
อืมค่ะ
ติดขัดตรงที่ว่าเพิ่นต้องคำสาปมาโดนนะ บริเวณวัด ต้องเข้าปริวาสของเพิ่นของพระอาจารย์ แต่มันก็ต้องใช้เงินใช้อาจหลายเนาะของเพิ่นเพิ่นจะย้ายบ่ได้คือตรงนั้น ถ้าเพิ่นเข้าปริวาสหรือเข้าปฏิบัติของเพิ่นน่ะมันจะหลายมื้อ
ค่ะ
ถ้าได้โชคได้ลาภก็คงจะได้ซอยเพิ่นในจุดนี้ ถ้าเพิ่นเปิดให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่แหละ
เอาวันนี้อยากจะถามนาคีว่าเพิ่นมาหาว่าจังซั่นแล้วนาคีจะตีเป็นเลขจะว่าเลขตัวใดบัด
นาคีบ่มั่นใจว่าเพิ่นให้ตัวเลขบ่นะเราตีบ่เป็น แต่ที่ปู่ให้มันก็มีอยู่ในโทรศัพท์แล้วล่ะ ที่เพิ่นเขียนให้ก่อนที่จะได้มาในจุดนี้
อืม
ค่ะ
โอ้คำว่าผ่านแล้วล่ะบ่แม่นที่ว่าอยู่ในโทรศัพท์บ่เพราะว่าเว้ากันอยู่เมื่อคืนนี่
บ่รู้คือกันว่าเพิ่นว่าจั่งใดแหน่มื้อวานนี้
เอาอันนาคีนี่ล่ะว่าอยู่ในโทรศัพท์ได้ถ่ายไว้อยู่ว่าซั่น
เพิ่นบอกแบบนั้นแม่นบ่นาคียังบ่ทันได้เบิ่งเลย
แม่นจ้ะ
อืม
อันมื้อวานนี้นะ
แม่น
เอาออกมาเบิ่งเถอะเว้ย
ว่าจั่งซั้นอีหลีเมื่อคืนแต่ว่า
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าให้ที่หนึ่งแล้วนี่เนาะแต่เพิ่นมาว่าให้นาคีที่หนึ่งแล้วนี่บ่แม่นนาคีสิบ่แม่นหนึ่งมี
แฮ่งบ่ทันได้เบิ่ง
มาอันดับหนึ่งหนึ่งมีแล้ว
อืม
ก็ให้เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะให้
จ้ะ
ค่ะ
เบิ่งเอานาคีก็คงจะบ่บอก แต่ว่าเพิ่นเขียนเป็นตัวเลขนั่นล่ะก็ให้ทุกช่องเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
บ่อยาก ค่ะ
การขออนุญาตเปิดให้โชคให้ลาภขออนุญาตเจ้าปู่โปรดภัยลูกหลานลูกมนุษย์ทุกคนที่ตกยากช่วยเหลือคนที่ตกยากลำบากได้กินได้ใช้
อืม
ใส่แขนบ่ค่ะ มันอีหยังเนาะบัดทีนี้เนาะพี่น้อง
0
60
601บ่
601 ค่ะแม่น
หรือ 501เอาเจ็ดตัว
เบิ่งบ่คือกันเห็นบ่
อืม
แม่นบ่ต้องเบิ่ง
เห็นตัวใด
เอาเห็นไป
ใกล้ๆ
เห็นตัวใด
ทางนั้นทางนี้อยากเบิ่งแล้วที่บัด
501 หรือว่า 601
เห็นแต่เกตูนี่ล่ะจ้ะแต่ว่า FC บ่เห็นมันดับแล้ว
เห็นเป็นตัวไหนเนาะบาด
ผมเฮ็ดหยังไง
เอานั่นเห็นบ่เขาเจ้าก็เลยสิด่าอีก
มันตัวใด
50 0
เดี๋ยวที่ละนั่นเนาะค่ะ
50 501 บ่
50คือ 60
แต่เลขศูนย์น่ะชัดเจน
ไปทางคุณสร้าง
มีสองอย่าง
ตัวกลางชัดเจนอ่ะ
จังหนึ่งก็คือหกเนาะ
จ้ะหกก็ได้หก
601 กับ501
เออเบิ่ง
หกหรือว่าห้าบ่
เบิ่งจักหนึ่งคือหาเบิ่งจักหนึ่งคือ
501
เบิ่งบ่คือกัน
หกไหม
เลขท้าย
อืม
แต่ว่านาคี
ดับแล้ว
ให้ผู้เห็นแล้ว
ยิ้มแล้วคงสิมีในใจอยู่ดีนี่เนาะ
ผู้เห็นแล้วตี
อ่า
เอาหน้าขี้ตีซะไป
เจ้าของตีตัวใด
นาคีมีในใจอยู่
เจตูตีมันก็เตะใส่เจ้าของ
เอาหันมาทางนี้น้ำแน่จ้ะ
มันสิ
ปั๊บ
ตัว
เตะเขา
รถเนาะ
แดงๆบ่ครับ
ตัวแดงๆ
ตัวแดงค่ะ
ไหนๆขอดูหน่อย
เออ
แต่ศูนย์น่ะชัดศูนย์น่ะ
506
506
นาน
604
อ้าว
แต่
เอา
เอาละบัดนี้พี่น้อง
หก
จะบัน
คือ
สี่บ่เอา
ก็
604
ตอนนี้กำลังไปตะพืดตะ
มันเบิ่งบ่คือกัน
อืม
พือเลยพี่น้อง
504 501
เดี๋ยวเอา อันนี้คือสองตัว
18
ไหน
18จ้ะ
จ้ะโอ้ย
โอ้คือคืนคักแท้
ขืนงานอยู่ไสอยู่แขนบ่จ้ะ
ตัวนี้อยู่ท้องเพิ่นค่ะ
แขน
อยู่ท้อง
แต่ตัวนั้นก็อยู่ขึ้นอยู่สองหม่องคืออยู่ขาแล้วก็คืออยู่
อยู่ทางเดียวกัน
อืม
แม่นค่ะ
อืม
อันนี้คือตัวสาม
นี่สองตัวเนาะค่ะนะ
โอ้อันสองตัวนี้ชัดเจนเลย
อันตัวนี้คือนี่แหละ อันนี้ก็ตัวเดียวกันที่อยู่ขาเนาะ
ฟ้าตัวนี้แห่งเก่งชัดเจนครับ
504 5
504
จ้า
อ๋อเพิ่นให้ชัดมันอันเดียวกัน
นั่น นั่น
504
504เห็นบ่
จ้า
แม่นเหมาะนั่น
แมนจ้า
แม่นแล้วแม่นแล้ว
งามงาม
เราสิบ่ปาก
เพราะว่านาคีเราก็สิบ่สามารถเว้าตัวเลขได้
โอ
คือ
้
แมน
ให้เฮาเบิ่งเอา
504 ว่าซั่นพี่น้อง
เบิ่งเอา
เอา
เดี๋ยวขอเบิ่งทางนี้นำแน่เด้อจ้ะ
เดี๋ยวขอแค่บุญบารมี
ถ้าเว้าถือใจเราก็สิพยักหน้า
อ๋อ นี่บ่โอ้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 บ่ที่นี่ห้า
ทั้งนี้เห็นตัวไหนเนาะบัน หาหยังบัน
คืองามแต่บ่
504 4กับหลัง
สี่กับหลัง
แม่น
นั่น
นั่น
สี่นอนมา
อู้คันบ่มีค่าย
504
หืม
สี่นอนกันเนาะ สี่
504 กับ 18
504
เห็นแต่หานี่แหล้ว
ขอเบิ่งสองตัวหน่อยค่ะ
สอง
อ๋อที่เฮาอันนี้กัน
โอ้ยชัดเจน
504 ชัดเจนขึ้นแดงจึงครึ่ง
สองตัวคือ 18
แม่น
แล้วเนาะ ขึ้นอยู่
แดงจึ้งครึ่ง
ขากับท้องมันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้
อ๋ออันนี้สองตัว
โอ้ อันนี้สองตัวพี่น้อง
ตัวใดเจ๊
ห่วยเกตูก็
ชัดเจน18
18จะฮีดนี่แล้วครับ
18
แม่นบ่โอปอ
แม่น
18เนาะ
เดี๋ยว FC ก็สิว่าเมือดบ่เห็นดิบัดนี้
504 กับ18
อืม มัน18ชัดๆเนาะ
แต่ว่า
504กับ
8
18 แม่น
18
ชัดเจน
504กับ 18
อืม
มันสิเป็น
8
อีหยังล่ะมันคือแปดขอดหัวต่อกันเนาะ
อืม
แม่นบ่อัน
ชัดชัด
ว่ามันแปดนั่นล่ะ
เบิกทรัพย์
เอาพี่น้องค่อยไปเบิ่งตัวเลขใน
18
คือแบบโอ้โห
สมุดเอาเด้อเพราะว่า
18
คนชิงลุกเนาะ
มัน
งามอยู่
จ้ะมันบ่ชัด
ชัด
คือแบบว่าขึ้นเป็นโตแบบบ่มีผู้เขียนบ่มีหยังเลยแม่นบ่ค่ะ
อันนี้มันเป็นกฎของสวรรค์เนาะของเมืองเพิ่น
ค่ะ
คือบอกบ่ได้
ครับ
เราสิเว้าเป็นตัวเลขบ่ได้ให้เฮาเบิ่งเอา
โอ้ค่ะเอา เพิ่นเว้าเป็นตัวเลขบ่ได้เฮา
จ้ะถ้า
เคยขึ้นมาบ่อยบ่ครับนี่
เบิ่งเอาพี่นะ
ทุกงวดบ่ครับ
ขึ้นหลายปีแล้วค่ะ แต่บ่เคยเปิด
เพิ่นว่าเพิ่นหอจะ
อืม
อันนี้ให้ถามเนี่ย
เปิด
บ่เคย
ขึ้นอยู่หน้าขี้หรือขึ้นอยู่
ตัวขององค์ดำ
โอ้อยู่ปู่ดำ
องค์
องค์ดำ
ขององค์ดำ
ดำเพิ่น
องค์ดำองค์ดำ
อ๋อนาคีทาย
โอ้
คือ
ไว้
เพิ่นอยู่เทิงพุ่น
ท่านเป็นช่างทำ
พูนเพิ่นอยู่เทิงๆ
โอ้เพิ่น
อหย่างน่ะประตูโค้งอยู่ทั้งบน
เสียมประตูอยู่เทิง ทำงานมันก็ใส่ชุดขาวได้อพี่น้อง
จ้ะ
ค่ะ
นะครับ เอาบาทนี้
ขึ้นตลอด เวลาปู่ให้บางครั้งก็จะขึ้นอยู่ตามผลไม้บางครั้งก็จะขึ้น
504
ตามตัว
ตามตัว แล้วก็ถ้าแดดออกมาก็จะไปเลยหายไปเลยแบบอัตโนมัติ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นกฎของเพิ่นเพิ่นบ่ให้บอกคือมันเป็นกฎของปู่
ให้เบิ่งเอาเองแม่นบ่ค่ะ
ค่ะขึ้นตัวใดก็คือตัวนั้นล่ะ
สี่ด้วย
ยามได้ก็ได้อยู่
อืม
จ้ะ
อืม
บางครั้งก็ขึ้นตรงๆบางเทื่อก็519ก็ได้อยู่
ค่ะ
ได้มาเรื่อยๆ05ตั้งแต่ก่อนๆน่ะก็ได้
อืม
บางครั้งก็ขึ้นอยู่ฝ่ามือจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
ได้มา
แล้วบัดนี้ฝันที่ว่าได้ทองคำจากก้อนบ่ครับ
นาคีว่ามันจะอยู่ประมาณ7ก้อนหรือ8ก้อนนาคีว่า8ก้อน
แปดก้อน
นะ
ค่ะ8ก้อน
เจ็ดก้อนหรือแปดก้อนแล้วบัดนี้นาคีว่าเพิ่นให้แล้วที่หนึ่งนี่หนึ่งยืนเอ้าก็
จ้ะ
ก็ 18
ตรงกันเด้
คิดว่า
ก็ตรงกันเด้อ
แม่น
เนาะ
อืมแม่นอยู่
เนาะ
ได้น่าจะได้แล้วล่ะ
18
น่าจะเข้าแล้ว
อยู่แล้ว
เพราะว่าอั่นมื้อวานเพิ่นก็บอกแบบนั้นเนาะพ่อเนาะแม่น
ครับ
จ้าจ้าแม่นจ้ะ
อันนี้มันก็บ่รู้เนาะว่าจั่งใด
1817 เนาะ เอา 1817
มันเป็นมาในนิมิตแบบนั้น
กัน 17
แล้วก็
จ้า
นั่น
78ด้วยเอา
78 ก่อน
แต่มาคุยให้อาจารย์ฟังมื้อเช้าเพิ่นก็ว่า
78ก่อน
แม่นมีอีหลีนั่นล่ะ
อืม
ทุกคนมาเพิ่นก็บางครั้งก็เห็นแต่นาคีหั้นคือเพิ่นมาในนิมิตมาบอกให้เอาทองคำ
อืม
ให้ได้ทองคำ
78 ก่อนมันสิบ่มานำกัน78
กัน17แล้วก็ 78
17 18บ่
แต่ว่าเพิ่นบอกว่านั่นล่ะคือเจ้าได้อันดับหนึ่งแล้วเด้อเจ้าถ้ารอรับรางวัล
นั่นรอรับ
คือหนึ่งยั่งเลย
รอรับรางวัล
จ้ะ
หนึ่งยั่ง
ได้
78นำนะ
แล้วอันดับหนึ่งน่ะได้ที่หนึ่งแล้ว
78ให้นำนะ
คนอื่นบ่ได้คือเจ้า
78 นำเนาะ
ให้มันเขียนคือกัน
แค่นั้น
มันเขียนเรียบร้อยไปตัวนี้เจ้าของค่าแต่แปล
มัน ตัวเลขมันสิบ่คือกัน
เรียบร้อยเออ
17
อ้าว
18เนาะ
ค่ะ เป็นตีซอยกันเด้อพี่น้องคอมเมนต์มา
ค่ะ
แต่ว่า
ใต้คลิปได้เนาะค่ะ
แอดมินแปลจั่งซี้เนาะ
จ้า
พุ่นล่ะเพิ่นไปทางสร้างองค์ดำพุ่นล่ะ
ค่ะก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์เพิ่นละ504181778พี่น้อง จะตีจังไดคอมเมนต์มาเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเลขน่ะมัน บ่ชัดดอกรูปที่เพิ่นให้เฮาเบิ่งคันเบิ่งผ่านกล้องแฮงบ่ชัดแต่ว่าเบิ่งด้วยสายตาที่อยู่นี่ก็คือว่าชัดเจนนะคะ504กับ18น่ะชัดนะคะ รูปที่เพิ่นเอาให้ค่ะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบคอยตามเด้อค่ะ